ไฮโตโมสึ NatZilla เดสวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับ NatZilla นะครับผมกับวิดีโอครั้งที่ แปด แล้วของศึกอาร์มสู้กับ ibarakidouji นะใน event ไอ Rashoumon นะครับผมก็มาถึงวันสุดท้ายแล้วล่ะมาเดี๋ยวเราเริ่มสู้กันเลยดีกว่า ถ้าเกิดสังเกตเนี่ยผมเอาอารัสขึ้นหน้าเพราะว่าหลังๆผมเริ่มขี้เกียจนะครับผม ก็สเตล่ารัวๆไปเลยแล้วกันโอเคก็ทีมที่จะใช้ก็จะเป็นทีมนี้นะครับผมไปกันเลยดีกว่า ศึกตัดสินยักษ์ที่โดนจัดการ
やるときは本気でやるって決めてんだ。
โอเคมาเริ่ม
行くぜ。
く。うん。ではこうしよう。
ファラオの真意を見るがいい。 <laughs> ふん。
行くぜ。
仰せの通り。だだ。
よし、行くぜ。
よかろう。
落ちろ。
โอเคมา
やってやるさ、存分に。
く。
ファラオの真意を見るがいい。 <laughs>
いいだろう。
仰せの。
จัดไป
テラー！
เซล่าอีกสองแสนหก
行くぜ。お前は間違っちゃいない。
罠だ。罠だ。
本気で行こうか。ぜい。
ที่เหลือก็ปล่อยตีแบบชิวๆนะครับผมไม่น่ามีอะไรเท่าไหร่แล้ว
貫いてあげる。貫いてあげる。やればいいんでしょ。
よかろう。
罠だ。
アンドゥ。
脆い。
ぜい。
この程度か。地上にあってファラオに不可能なし。万物万象我が手中にあり。
うん。ではこうしよう。
โอเคลาก่อนจ้าหนูอิบรากิจัง
物理で殴るだけの
褒美をやろう。
切り刻む。
戦いじゃ。
光なき者。
これぞ大軍師の究極陣地。
耐えられる。破ってみせるがいい。
全能の神、我が業を、そして平服せよ。我が無限の好機、太陽はここに降臨せり。ラムセウム・テンキリス。
ชนะแล้ว
犠牲が少なければ、それでも勝利だ。
กระเด็นไปซะถ้าไม่ตาย มาแล้วมาแล้วแล้ว Golden Spark กูสำสำเร็จแล้ว ตอนแรกนึกว่ามีพลังที่แบบไร้ขีดจำกัดซะอีกแต่ในที่สุดก็สามารถทำแผลสาหัสให้มันได้แล้ว ทำไม ทำไมถึงตามไม่ได้ถึงขนาดนี้ ตอนเนี้ยข้าคือราชาของยักษ์ถึงมันจะเป็นวีรชนก็เถิดแต่ตัวข้าเนี่ยจะแพ้มนุษย์ได้อย่างไร พูดบ้าๆนะอิบรากิแกเนี่ยมันไม่ใช่ราชาของยักษ์อะไรหรอก แต่เป็นเพียงแค่เด็กที่ไม่สามารถกลายเป็นกษัตริย์ได้ แกเนี่ยยังมีความกล้าไม่เพียงพอ ว่ายังไงนะ ข้านี่นะไม่มีความกล้า ไม่บอกไม่เข้าใจงั้นหรือช่วยไม่ได้อ้าวท่านหัวหน้าพูดอะไรกับมันสักหน่อยสิก็เธอเนี่ยไม่ได้กินชูเทนไม่ใช่หรือ ไม่ได้กินชูเทนนะครับแค่จับไว้เฉยๆกะ แกแกแกเจ้ามนุษย์ พูดเรื่องที่โหดร้ายออกมาซะได้ที่ว่าจะกินชูเทนเนี่ยมันก็แค่การพูดตัวอย่างเฉยๆยกตัวอย่างขึ้นมาเฉยๆ นั่นน่ะคิดว่าข้าเนี่ยจะสามารถกินชูเทนได้ง่ายๆงั้นหรือ ข้าเนี่ยไม่สามารถทำอะไรชูเทนที่แบบว่าข้านับถือได้หรอกเจ้างั่งเอ้ยแล้วก็นะเธอทำอะไรลงไปเนี่ยหลังจากเนี้ยมันจะแบบน่ากลัวกว่าฉันโดนฆ่าแน่ๆกำกลัวชูเทนเฉย นะ อิบรากิเนี่ยมันก็เป็นคนอย่างนี้นี่แหละ ข้อหนึ่งอืมแบบว่าข้อสองอืมมันแบบว่าขี้ขลาดนะเป็นไก่เลยขี้ขลาดเหมือนไก่เลย แก แก รู้สึกได้เลยว่าโดนด่าอยู่ทั้งถึงจะไม่เข้าใจเขาพูดก็เถอะเจ้ามนุษย์ ข้าเนี่ยมันอ่อนแอตรงไหนกันแกพูดชื่อออกมาสิ NatZilla ค่ะ NatZilla ค่ะสวัสดีค่ะยินดีที่ได้รู้จักค่ะ ยศจำได้แล้วจำไว้ได้แล้วเจ้ามนุษย์ข้าจะจดจำไปถึงลูกลูกหลาน จงกลัวให้เพียงพอแล้วกัน มาชูนะครับผมจะให้พูดอย่างนี้ก็ไกลอยู่นะคะไอ้แบบว่าความกลัวที่ผ่านมาเนี่ยตอนนี้แบบว่ากลับได้มาหมดเลยอะค่ะรุ่นพี่ ไอ้เจ้าสีดำนั่นก็ด้วยเหรอ ทำไมทำไมถึงไม่กลัวตัวข้ากันเลย กิโตกิมาตบมุกต่อนะครับว่าก็นะก็จริงๆแกเนี่ยมันแบบว่าเป็นตัวน่าสนุกนี่นาก็แบบคำพูดคำจาเนี่ยก็ดูเก่าแก่ ก็ช่วยไม่ได้ไม่ใช่เหรอ ไอเนี่ยเป็นการกระทำของยักษ์น่ะ ถ้าเกิดยักษ์เนี่ยไม่ทำตัวอย่างนั้นเนี่ยแล้วใครจะทำกัน ตัวแม่ของข้าเนี่ยได้สั่งสอนข้าไว้เช่นนั้นเป็นเด็กดีเฉย โอ้นั่นไงก็แบบว่ารักษาความเป็นยักษ์ไว้อยู่ยังไงล่ะ นั่นน่ะเป็นข้อดีของเจ้าแล้วก็เป็นส่วนที่แบบว่าคุ้มค่าต่อการดู แล้วนั่นน่ะอะไรเนี่ยตอนเนี้ยสภาพอย่างนี้มันอะไรกัน เป็นยักษ์แท้ๆแต่ว่าเราไปจับยักษ์ปล่อยเหล้าออกมาเพื่อให้คนเนี่ยทำลายตัวเองงั้นหรือ โถ่เอ้ยมันไม่เข้าแกเลย จะดื่มเหล้าเนี่ยรอโตกว่านี้ก่อนไปล้างหน้าแล้วกลับมาใหม่ไป อึก ได้เลย ครั้งเนี้ยเป็นการพ่ายแพ้ของตัวข้าข้าขอยอมรับความกล้าหาญของตัวเจ้าแล้วกัน แต่ว่าเขาของข้าเนี่ยยังไม่หักครั้งหน้านี่แหละข้าจะมาแก้แค้นคืน โอเคก็ได้เห็น skill up skill level สิบนะครับผมแล้วก็ มีอีกต่ออีกตอนหนึ่งเลยนะโอเคก็เดี๋ยวเราเอายังไงดี อุตส่าห์ตัดไม่ขาดนี้แล้วก็เดี๋ยวตัดไปอีกท่อนหนึ่งเลยกันนะครับผมแยกเป็นตอนๆไปเอาไว้เจอกันในวิดีโอข้างหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับ